สวัสดีครับที่วันนี้พาเที่ยว เกาะลอย Sriracha นะครับ เข้มงวดคนเข้ามาเที่ยวต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย2เข็มขึ้นไปนะครับ เส้น
Món nổi tiếng của Thái Lan đó là món bạc Thai.
นี่ผัดไทยวุ้นเส้นผัดไทยเส้นเล็กผัดซีอิ๊ว
And món này các bạn biết không?
อันนั้นคืออะไรจ๊ะ
Ở Việt Nam mình gọi là bánh quai vạc.
ขนมฝักบัว อ๋อ it's a wrong time.
Bánh quai vạc ở Việt Nam. How much? เท่าไหร่ 20 One. ลูกละ20 20 หนึ่ง
ดูเนี่ย20 บาท
อ๋อ20 บาท 1 2 3 4 5
เออ
โอเค
20 บาท
Yeah. 20 บาท 20 บาท cho for no xin lỗi 20 บาท cho 5 cái.
You try เหรอ เกาะลอยจะกลับมาอีกแล้ว นี่ครับฟู้ดทรัคที่ผมอยากได้ โอ้
Pizza.
ก็พิซซ่า coffee นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้ นี่ครับ
Món hủ tiếu của Việt Nam mình, hủ tiếu.
อ๋อ นี่ครับกระบะก็เป็นฟู้ดทรัคได้ ไปมันทั่วประเทศ